ป๊า
อืม
เที่ยงแล้วไปกินอะไรกันดี
ไม่รู้
ถ้าอย่างนั้น กะเพราขาหมูข้าวมันไก่หรือว่าผัดซีอิ๊วดีอะ
ไม่เอาเบื่อแล้วล่ะ กินทุกวันเลย
อ้าว ป๊า แล้วบิวจะกินอะไรอ่ะ โอ้ย search Google ดีกว่า
A few moments later.
เฮ้ย ร้านนี้ดีกว่า รับรองป๊าไม่เคยกินแน่ ไหนลองไปดูในวงในซิรีวิวดีหรือเปล่า ป๊าต้องชอบแน่เลย ป๊า
อืม
บิวนึกออกแล้วนะว่าจะพาป๊าไปกินอะไรอ่ะ
กินอะไร
ป๊าไม่เคยไปกินร้านนี้แน่นอนไม่เบื่อแน่นอนไป
ไปก็ไป
ไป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 เอาฟันนะไปเอาฟันนะ
เอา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 ฟันก่อน
เออไป ป๊า
ฮะ
เรามาถึงแล้วนี่
นี่นะมาถึงก็กินเลยเออ
ร้านเอธิโอเปีย
เออเออกินกินกิน
เนี่ยรับรองได้ป๊าป๊าไม่เคยกินแน่นอนอาหารแบบเนี้ยบิวยังไม่เคยเลย
อ่า อ่าเดี๋ยวกินเนื้อนกกระจอกเทศ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปกินอาหารของเขาดูนะป๊าดูซิว่า
อืมอืมเออ
จะอร่อยแค่ไหนไป แค่บรรยากาศนะป๊า ก็ยังแปลกแบบที่เราไม่เคยกินมาก่อนเลย นกกระจอกเทศไม่มี
เอา เออเอาเอาไก่แล้วกัน
We have chicken.
คุยอะไรสั่งกับข้าวอะไร
บิลสั่ง สตูไก่เขาจะเสิร์ฟกับขนมปังเดี๋ยวตอนที่เขามาเสิร์ฟอะเขาจะสอนเรานะแล้วก็อันเนี้ยป๊ามันดูแปลกมากเลยอะ ไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแต่ว่ามันดูแบบมีแต่ผักเนาะแล้วก็สลัดเขาป๊าหน้าตาเป็นแบบนี้เขาจะเป็นเอธิโอเปียสลัดเลยแล้วก็จะมีอันนี้บิวก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าที่บิวสั่งเข้าไปก็คือเอาข้างในเป็นไข่ ที่แน่ๆมันจะเป็นอาหารใหม่สำหรับเราสองคน
อืม
ใช่ โอ้ยป้าเหมือนอิ๋วกล้วยเลย เอ่อ excuse me how to call this
This is sambusa. We call it egg sambusa. We put egg inside.
egg egg sambusa เสน่ห์ของเขาก็คือความกรอบเขาทอดได้กรอบมากๆเลยนะ แล้วก็ เนื้อไข่อะค่ะเขาแบบตีให้มันแบบเละๆๆๆอยู่ข้างในแล้วเขาก็น่าจะผสมแบบมะเขือเทศหรือเครื่องเครื่องเทศต่างๆอะค่ะมันได้ความหอมของตรงนั้นมากๆเลยนะบอกให้
เครื่องเทศเขาเอามาจากไหนเนี่ย
บิวคิดว่าทุกๆประเทศอะป๊ามีชาวต่างชาติอะเข้ามาพักใช่ไหมเขาก็จะมีเครื่องเทศหรือว่ามีอาหารเข้ามาอยู่ในประเทศเราด้วย
นึกออกแล้ว
อืม ว้าว นี่เมนูนี้นะป๊าเวลาที่เราเปิดมาเสร็จอะตอนเราจะกินอะเราจะต้องครอบหัวไว้ เขาบอกว่าอันเนี้ยก็คือจะเป็นเซตที่ทุกอย่างอะเป็นเอ่อเป็นผักหมดเลย ไม่มีเนื้อสัตว์เลย อือฮึ
ค่ะ
how how
อันอันนี้กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ค่ะ And then you just take a piece of the bread and grab the sauce and just
อ่าฮะ อ๋อเขาบอกว่าเราฉีกใช่ไหมแล้วเราก็ขยุมแบบเหมือนขยุมอาหารน่ะผักอะแล้วก็กินอ๋อโอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เคอ่าฮะ
And this is the chicken, the chicken stew.
and how about this อ๋อ อือหือ โอเคโอเค excuse me yeah wow
Like this is salad.
oh one more is this the last one I
Yes. Yes, this is the last one.
อ๋อ salad yeah โอเคมาเดี๋ยวเราจะแบ่งกันลองชิมแป้งก่อนนะลองกินแป้งจุ่มโยเกิร์ตดีกว่าอืมเหมือนเป็นโยเกิร์ตที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะป๊า
อืมอันนี้ถ้ามีมะพร้าวใส่มีน้ำตาลเป็นขนมถังแตกอ่ะ
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่คล้ายๆกับขนมถังแตกเหมือนกัน
อืม
มาป๊าเดี๋ยวเรามาลองเมนูนี้กันดีกว่าอันนี้เป็นผักหมดทุกอย่างเลยนะ
เอาผักอันนี้ก่อนเอามะเขือเทศก่อน
วิวลองอันนี้
เออ
อืมคืออะไรอ่ะอันนี้เหมือนเป็นมันปรุงรสอะป๊าอันนี้หน้าตาเหมือนถั่วเขียวอืมหวานหวาน
อืม
ถั่วเขียวปรุงรส
อร่อยอืม
อืมอันนี้รสชาติคล้ายๆคล้ายๆถั่วอันนี้เหมือนเป็นอะไรอ่ะให้เอาป๊าลองไหมลอดช่อง
ลอดช่อง ไม่ลอง
อันนี้เหมือนเป็นถั่วเขียวเอ้ยไม่ใช่ถั่วเขียวถั่วฝักยาวเหรอไม่มั่นใจอ่ะป๊าอันนี้อร่อยอ่ะ
เออเออเออ
อืม
อันนี้ก็เรียกอาหารอะไรเม็กซิโกอ่ะ
อาหารเอธิโอเปีย
มิสเบีย
เอธิโอเปีย
มิสเบีย
นี่พูดพาป๊ามากินอาหารข้ามทวีปเลยนะเราได้กินอาหารเอธิโอเปียที่เมืองไทยอ่ะ
อืม
เราไม่ต้องนั่งเครื่องบินเลยนะถ้าเกิดว่าเรามาร้านเนี้ยแล้วเราไม่ได้กินกาแฟของเอธิโอเปียเนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าประเทศเอธิโอเปียเป็นต้นกำเนิดของกาแฟเลยนะอืม เมื่อกี้บิวถามเขาว่าเพราะอะไรกาแฟของเอธิโอเปียถึงขึ้นชื่อมีชื่อเสียง เขาบอกว่าเพราะว่ามันมีความ strong เหมือนแบบกาแฟเขามีความเข้มข้นมากอะไรอย่างเงี้ยเออ เมื่อกี้ถามว่าอันนี้คืออะไร เขาบอกว่าพอใส่ถ่านเข้าไปแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปอ่ะ กลิ่นหอมๆ คล้ายๆกับเป็นอโรมา การที่เราได้มากินอาหารเอธิโอเปียวันนี้นะคะ เรื่องรสชาติอะไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญอะไรเลย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเหมือนกับว่าเราได้มาสัมผัสกับวัฒนธรรมของเอธิโอเปียไปเรียบร้อยแล้ว
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ตอนหน้าจะไปไหน มาติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ป้าพัก บิวพัก HappyBeww feel good สบาย